So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could.
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรา มาแอบดูนักกีฬาทำงานอย่างอื่นบ้างที่ไม่ใช่ซ้อมเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะ
เดี๋ยวฉากที่พี่จะขึ้นมาใช่ป่ะก็คือแบบจะขึ้นมากระโดดขึ้นมาปุ๊บ ก็ถอยหลัง
คนนี้ size mini นะคะ สวยมาก
ขึ้นบ่
นี่ น่ารักมากคนนี้ ส่วนคนนี้ถ่ายภาพนิ่งอยู่นะคะ คือแบบ นางแบบสุดๆได้ inner ได้มาก โอ้ยแซวน้องน้องถ่ายไม่ได้เลยเดี๋ยวเลิกแซวก่อน ส่วนนี้อีกสองคนนะคะ นั่งรอ ฮอตมากขนาดคุณครูยังขอถ่ายรูป น้องบอกครูเตี้ยอย่าว่าครูสิ น่ารักมาก สถานที่นั่งรอ ระหว่างรอนะคะ นางก็จะ train อะไรนะ TikTok ส่วนคนถ่ายอยู่นี่นะคะ น้องบอกว่าต้องตั้งกล้องสูงๆเป็ดก็เลยต้องเดินยืนอยู่บนนี้ ค่ะพร้อมค่ะ
เบาได้เบาเบาได้เบา
แต่พี่ยังเต้นไม่เป็นเลย
นี่พี่ลองดูนี่
ฮึบ
หนึ่งสองแต่นี่จังหวะสามชาตินะแกต้องเต้นเร็วหน่อย
อ๋อจริงเหรอคะ
ลอง
เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนอย่าเพิ่งก่อนนะ
เนี่ยหนูทำท่านี้ไม่เป็น
ได้อยู่เฮ้อ
ทำไม่เป็น
เอานัดกันยังเนี่ยนัดกันยัง
พี่ลองอยู่หน้าดีกว่าหนูอยู่หลัง
ลอง
นี่ค่ะเบื้องหลัง TikTok นะคะกว่าจะได้หนึ่งคลิปนะคะ พร้อม
อุ้ย ไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่แป้น โอ้โหพี่หน่องคะ นี่เธอไม่ต้องดูคลิปเลยเธอไปซ้อมเต้นจากไหนมาคะ
ทำไมจำเยอะจังเลยอ่ะหนูยังไม่ได้เลยอ่ะ
เอาเป็ดไปเต้นด้วยดิอยากเห็นเป็ดเต้นน่ะ
เฮ้ยแล้วจะฟังเสียงในนี้กันในนี้ได้ไงล่ะแกต้องปิดอันนี้ แล้วแกจะดูท่ายังไง
ปิดเสียงไงเอาแต่ท่าไง
โอเคครับ
ปิดเสียงเอาแต่ท่า
เอายัง
อายเหรอ นี่ค่ะมีหนุ่มๆมา หนุ่มๆมาหน่องอาย
แกกดดิ
หนึ่ง
หันดูดิไอ้เป็ด
มา เปรี้ยวมาดิเปรี้ยวมาเร็วหนำกันที่จ้ะ
เพียวไปเต้นกับพี่
มันแตะมันเจ้าม้วนไปไหน
เฮ้ยเพียวไปได้อ่ะแป้นอย่าหยุด ทำไมเต้นเป็นอ่ะเพียวเต้นกับน้องกันเหรอ
หนูมั่วตั้งแต่ มันเร็วอ่ะ อันนี้จ้องม้วนเหรอ
นี่ค่ะ
สองวนสองวน
เดี๋ยว save ก่อน
สองคนเบอ
ภาษาไง
หนึ่ง
สอง
ไม่นี่สองคนหนึ่งหนึ่งโอ้วนๆไปเถอะ
<laughs> ไม่ต้องนับเป๊ะเอาเป็ดไปเต้นด้วยดีน้องเอาเป็ดไปเต้นด้วย
เป็ดมาดิ
เป็นมา
<laughs>
อะไรวะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราอยู่หน้าฉัน
พี่น้องไปหมุนฝั่งไหนก่อนนะ
ข้างซ้ายข้างขวา
หนึ่งสอง ตื้อเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ นี่ค่ะมีซ้อมด้วยนะคะ อาชีพหลังจากเลิกเล่นนะคะทุกคนจะไปเป็นแดนเซอร์ นักร้องคนไหนสนใจมาติดต่อได้เฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะเอลดีจริงๆ
เป็ดขำ
เป็ด
มีแค่ซ้อมนะ
ซ้อมจริงจังกว่าแดนเซอร์
บอกว่าซ้อมจริงจังกว่าแดนเซอร์อีก
ขวาก่อนมาเลยใช่ไหม
ไม่ต้องอายหรอกนาทีนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เออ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  เออเออเออ ทำไมเพียวเป๊ะจังเลยอ่ะเคยเต้นแล้วเหรอ
มา มาแกเข้ามา เกี่ยวเข้ามา
เล่นไปเลยเต้นไปเลย
มันจะเผา
เจ็บเข่า รู้แล้วไม่ได้เจ็บเพราะซ้อมหรอกเจ็บเพราะเต้น TikTok
ฟังไม่ฟังกระจาย เอาไม่ตีก่อน
เอาอีกทีอีกที
ทีเบลเลอร์เลย
นานไงมาแล้วค่ะ
อะไรนะจะเต้น TikTok
เรตติ้งดีมาก เออชวนน้องเต้น TikTok หน่อยนิ้ง น้องรู้จักพี่คนนี้ไหมคะ ชื่ออะไรคะ โอเคนึกว่าพูดผิด น่ารักมากค่ะขวัญใจน้องๆ ถึงเวลาถ่ายรวมค่ะรวมดาวค่ะดาวซินโดรม ยังไม่จบ TikTok ยังไม่จบ เอาแป้งโชว์หน่อย เดี๋ยวต้องไปซ้อมบ้างแล้ว คนมีหลานน่าจะเต้นเป็นถ้าหลานชอบเล่นหรือเปล่า
พี่วานส่งคลิปให้หนูดู
เหรอแป๊บเดียวเหรอ
หนูอยากเป็นหนูอยากเป็นนะแต่หนูไม่ได้เป็น
อย่าว่าแต่เต้นเลย TikTok เพิ่งโหลดวันนี้เพิ่งรู้ เหมือนกันใช่ไหม
กระโดดขึ้นเหรอ
นู่นมืออาชีพอยู่นู่นมืออาชีพ เอ๊ะมืออาชีพเหรอ
หนูเครียด
เป็นไงบ้างคะหนูเครียดเหรอคะเครียดอะไรอ่ะ กลัวไหมนะ
ต้องเต้นด้วย
มันต้องเต้นด้วย เต้นไม่มีดนตรีด้วยนะ
ต้องแบบให้เมื่อไหร่ดีเราอ่ะ
ถ่ายรูปเขินมากเลยถ่ายหลายรอบแล้วไม่กล้า
ไม่ได้ใช่ไหม
5 4 3 2 action ว้าวค้างไว้ แล้วก็ พี่เข้า
อันนี้คือเป็ดเหรออ๋อแล้วเราก็เต้น นั่นน่ะนั่นน่ะเป็ด
ไอ้แม่งเหมือนหน้าเหมือนไอ้เป็ดเลยว่ะหน้านิ่ง
ใครเข่าดีนั่งนะ ต้องมีย่อสองคนข้างหน้า เต้นย่อเลยนะพี่ แก่แล้วย่อย่อ เอาเหรอเขาก็อยู่แล้วเหรอ
แล้วนี่คืออะไร
ที่อยู่หน้าเนี่ย
ย่อเหรอ
ที่อยู่นี่เลยอ่ะใช่ไหม
พี่หนุ่มยืน พี่ยืน เป็นนั่ง
แล้วมันจะมีเหมือนจังหวะที่รับเข้ามาก่อนนะครับแบบ ทุกคน
หนึ่งสองสาม
ใช่
ไม่ต้องทำมือคนบน
เราเองเราต้อง ดีดนิ้วอีกทีหนึ่ง
เราแค่กระโดดลง
เราแค่ดึงเฉย
แล้วก็ เป็นพี่กิ๊บหยดเข้ามานิดนึงครับ
ๆขยับทั้งขาเลยนะคะ
มีเสียงเพลงไหมหรือว่าเราทำเอง
ตึดึงไปก่อน
เปิดเพลงประกอบหน่อยไหมจะได้มีแบบ น้องทำเสียง
ได้
เอานะ5 4 3 2 action
เดี๋ยวคนกลาง
พอดีเสร็จ
ไหนขอดูหน่อยได้คลิปนี้ ได้คลิปนี้ ส่งให้พี่หน่อยนะ ส่งให้หน่อยนะอยากได้คลิปนี้
ให้พี่มอน
พี่มอนส่งคลิปนี้ให้หนูหน่อยนะ เป็ดแล้วเป็ดก็อย่างเงี้ย
เราเรียกได้ นี่หาว่ะ
อันนี้ได้เลยอันนี้ช็อตเด็ด
ทำไรอ่ะ
คนกลางอยู่ที่เดิม
เราจะเต้นอะไรก็ได้ใช่ไหมใช่อะไรก็ได้ฮาฮาไงเขาเน้นฮา
ขยับขวา
ปวดกรามเลยอ่ะพี่เอ
ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ5 4 3 2 action โอเคครับ
ขอ ฮามากค่ะบอกเลย ตลกต้องทำดนตรีเองนี่แหละ ดอกคูณสีเหลืองอะ ใช่ไหม อันนี้ต้นคูณใช่ไหมช่วยกันดูหน่อย ดู
คอมเมนต์คอมเมนต์
น้อง น้องบอกว่าต้นว่าใช่ปะ
เหมือนลูกว่าป่าเหมือนว่าป่าที่บ้าน
ไม่จ่ายนะไม่ใช่ต้นว่า
ต้นคูณไหม
ว่าป่านะ
ต้นคูณ
ไม่ใช่ว่าปกติ
เดี๋ยวว่าลูกเติบใช่ไหมอ่ะ
มันมีไม่มันมีว่าป่าไม่มีลูกว่าที่บ้าน
อ้าวจริงเหรอคะ
ไปเดินมาก็เบียด เดินถ่ายค่ะเดินไปเดินมาเบียดเข้าหากันต่างคนต่างกลัวตกเฟรมนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วกลับกันแล้วเออไม่ใช่กลับสิไปซ้อมต่อ ไปค่ะซ้อมค่ะซ้อม ขอบคุณค่ะเฮ้ยนี่ไง เดี๋ยวให้ดูนี่เขามีเสื้ออะไรอื่นด้วยนะ มิกกี้ตีวัลเล่เห็นไหมนี่มีสีนี้ด้วยมีอันนี้ด้วย ทั้งหมดนี้เป็นของวิลาเองเย้ เป็นไงสวยงามเนาะ ดู ไปโตเกียวยังไม่มีเลยนะมิกกี้ตีวัลเล่อะมีแต่มิกกี้เฉยๆเจอกันใหม่นะจ๊ะ ติดตามด้วยนะว่ามิกกี้เมาส์คืออะไร สวยมากสวยมากบอกเลยเพราะว่าพรีเซนเตอร์สวย
5 4 3 2 action
เดี๋ยว
5 4 3 2 action โอเคครับ